iShowSpeed สตรีมเมอร์สุดเกรียน ติ่งพี่คริสเตียโน โรนัลโด ดาเรน เจสัน วัตกินจูเนียร์ครับ หรือที่พวกเรารู้จักกันดีในนาม iShowSpeed วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเขากันนะครับ ว่าทำไมไปที่ไหนถึงเรียกความสนใจได้ทุกทีครับ เมื่อไม่นานมานี้นะครับ มียูทูบเบอร์รายหนึ่งครับ ได้เพิ่งมาเยือนประเทศไทย มาถึงก็สร้างคอนเทนต์และวีรกรรมสุดแสบไว้มากมายครับ จนกลายเป็นมีมและสร้างยอดคนดูในไลฟ์สตรีมสูงสุดไปถึง หกแสน คนครับ ไม่ว่าจะเป็นการขี่ช้าง
Ah! Ah! Okay. Oi, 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 oh, oh.
เรียกหลวงพี่ว่า bro นะครับ
Luang P?
หลวงพี่ครับ Yeah.
Nice to meet you, Long P.
Yeah, yeah, yeah.
Sorry, Long P.
Did you just
รวมถึงขับรถตุ๊กๆชนกำแพงวัด
Wait, hold on, stop, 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 stop. Oh!
ชกมวยไทย ทำผัดไทยกินแมงป่อง เห่าใส่เสือ ชกมวยทะเล และโชว์ระบำไฟครับ ซึ่งสิ่งที่เขาทำได้สร้างความฮือฮาครับ และเรียกผู้ติดตามได้เพิ่มขึ้นอีกเป็นล้านคนทีเดียวครับ จนตอนนี้ผู้ติดตามก็ปาเข้าไป สามสิบ ล้านผู้ติดตามไปแล้วนะครับ ซึ่งชื่อเสียงของ iShowSpeed นั้นดังเข้าสู่โลกฟุตบอลด้วยการที่เขาเริ่มมาจากการสตรีมเกม ฟีฟ่าครับ จากการเปิดการ์ดนักเตะจนมีคนติดตามมากขึ้นครับ จนออกมาสู่ชีวิตจริง เมื่อเขาประกาศว่าเขาคือติ่งคริสเตียโน โรนัลโดครับ และเขาเองนั้นนะครับก็ได้ตามไปดูโรนัลโดในหลายๆ ครั้ง แต่ก็ได้เจอบ้างไม่ได้เจอบ้างครับ จนกลายเป็นข่าวซึ่งทำให้มีคนสนใจในตัวเขามากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งชื่อเสียงของเขานะครับก็เป็นการเสมือนโปรโมทโลกฟุตบอลไปด้วยครับ จึงทำให้เขามีโอกาสได้รับเชิญไปในหลายที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปเตะฟุตบอลการกุศลในแมตช์ For Hope ที่กาตาร์กับนักเตะในอดีตดังๆ อย่างกาก้า ด็อกบา และโรเบโต คาร์ลอสครับ และเขายังคงได้รับเชิญไปในงานประกาศรางวัลบัลลงดอร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งเขาก็ได้พบกับนักเตะดังๆ มากมายในงานครับ และมีโอกาสได้ไปอีกหลายๆ งานในวงการฟุตบอลอีกด้วยครับ จากจุดเริ่มต้นของสตรีมเมอร์แสบๆทำตัวกินเกรียนนะครับ จนกลายมาเป็นบุคคลที่มีผู้ติดตามเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เพราะด้วยคาแรคเตอร์ของเขาครับ ไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็ทำวีรกรรมแสบๆทำตัวกินเกรียน แต่ก็สร้างเสียงหัวเราะไว้มากมายครับ ก็นี่แหละครับ คือ iShowSpeed ครับ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากทุกท่านครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะมีเรื่องราวอะไรในวงการฟุตบอลมาฝากกัน รอติดตามกันได้เลยครับ